และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันที่ห้อง One Bedroom ขนาดห้องเนี่ยจะอยู่ที่ 22.9 ตารางเมตรครับผม ซึ่งเมื่อกี้ครับผมฟิลได้ใช้ตัว digital door lock นะครับในการเข้าออกห้องนะครับ ซึ่งของเรานะครับใช้เป็น digital door lock นะครับซึ่งมีถึง 5 ระบบด้วยกัน นั่นก็คือเป็น digital door lock ของ Home Hug นั่นเองครับ นอกจากตัวสแกนลายนิ้วมือแล้ว เรายังสามารถใช้ได้อีก 4 ระบบเพิ่มเติมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคีย์การ์ด password กุญแจ หรือแม้กระทั่งนะครับในตัวของแอปพลิเคชันสั่งการนะครับเข้ามาโซนด้านในครับผมลูกค้าจะเจอกับโซนครัว ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของตัวห้องเลยนะครับตัวของครัวครับเราจะได้เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เลย เป็นหินสังเคราะห์รวมถึงชั้นเก็บของด้านบนนะครับในตัวของอุปกรณ์นะครับผมตัวอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ด้านในเราจะใช้เป็นระบบ Soft Close ซึ่งตัวนี้ครับจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเรามากขึ้นไปนะครับสำหรับตัวด้านในนะครับเราก็ได้มีการจัดวาง Layout นะครับได้อย่างลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวห้องขนาด 22.9 หลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าสำหรับตัว KaveSalaya ของเรามีการจัดวาง Layout ได้อย่างลงตัวนะครับโซนด้านนอกนะครับจะเป็นโซนของ Living Area ครับผมซึ่งตรงนี้ครับผมเราได้มีการติดตั้งแอร์นะครับ 9,000 BTU ให้ 1 ตัว แล้วก็ในโซนของห้องนอนได้เพิ่มอีก 1 ตัวนะครับผมในส่วนของตรงนี้ครับเราจะมีในส่วนของชั้นวางทีวีนะครับที่ให้ลูกค้ามาเลย รวมถึงโซฟานะครับซึ่งเป็นโซฟา bedroom สามารถปรับนอนได้ครับ ในส่วนของห้องนอนครับผมเรามีการนะครับใช้บานสไลด์กั้นระหว่างโซน living area กับโซนห้องนอนครับซึ่งในโซนของห้องนอนนะครับบอกได้เลยว่าตรงนี้ครับคุ้มค่ามากๆ แทบไม่ต้องเตรียมเฟอร์นิเจอร์หรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรใหม่ๆเข้ามาได้เลย เพราะว่าในโซนนี้เราได้ฐานเตียง 5 ฟุตนะครับตัวตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งเป็นบานเปิดปิดนะครับซึ่งมีทั้งหมด 2 บานด้วยกันรวมถึงชั้นวางของด้านบน ตรงนี้เรา built-in ให้แบบนี้เลยครับผมส่วนด้านในนะครับเรายังให้เป็นตัวของโต๊ะเขียนหนังสือนะครับซึ่งเราสามารถดัดแปลงเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ พร้อมมากับเก้าอี้นะครับแล้วก็มุมที่เป็นกระจกเข้ามุมแบบนี้เลยนะครับซึ่งลูกค้าที่สนใจนะครับดูห้องนี้ไว้นะครับสามารถซื้อไว้ได้ทั้งอยู่เองแล้วก็ลงทุนเลยแหละครับ
ครับแล้วนี่นะครับเป็นห้อง Vertical Suite นะครับผมซึ่งด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งตัวห้องเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเฟอร์นิเจอร์ครบชุดนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานจากตัวโครงการนะครับผมลูกค้าจะได้เป็นชั้นวางทีวีนะครับเป็นโซฟานะครับซึ่งจะเป็น sofa bed แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับลูกค้าจะได้เป็นโต๊ะทานข้าวพร้อมกับเก้าอี้2ตัวแบบนี้เลย ซึ่งตัวห้องนะครับบอกเลยว่าห้องตัวนี้โปร่งโล่งสบายมากๆครับจากพื้นถึงเพดานนะครับความสูงอยู่ที่ 4.8 เมตร ซึ่งความพิเศษจะอยู่ด้านนี้ครับลูกค้าเนี่ยครับจะได้ตัวกระจกบานข้างๆแบบนี้เลย ช่วยให้แสงนะครับเข้ามาในห้องเพิ่มได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งในตัวห้องครับลูกค้าจะได้เป็นชั้น built-in ด้วยนะครับสามารถเก็บของแล้วก็ใส่รองเท้าเพิ่มเติมได้ แต่ถ้ายังไม่พอครับเรามีเป็นตู้เก็บของทางด้านล่างใต้บันไดนะครับผมซึ่งตรงนี้สามารถใส่ของได้เยอะมากเหมือนกันครับส่วนตัวห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะครับจะอยู่ทางด้านบนครับเดี๋ยวให้คุณกาฟิลพาขึ้นไปดูได้เลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับผมนอกจากตัว living area ที่อยู่ด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นมาดูห้องนอนด้านบนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับตามมาเลยครับ สำหรับขึ้นมาด้านบนนะครับผมสิ่งที่เราให้ลูกค้ามาเลยนะครับนั่นก็คือตัวแอร์ที่เป็น Daikin Inverter 9,000 BTU อีกหนึ่งเครื่องครับรวมถึงในตัวนี้ครับที่เป็นตู้เสื้อผ้าแบบบานสไลด์นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าจัดออกมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับตัวฐานเตียงนะครับแล้วก็ตัวห้องนอนเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนฐานเตียงที่ให้มาก็ 5 ฟุตเลยแหละครับต้องบอกได้เลยว่าตรงนี้มีการจัดวางได้อย่างลงตัวรวมถึงสามารถมองไปด้านล่างแล้วก็ take view ลงไปด้านล่างได้อย่างสวยงามมากๆเลยแหละครับส่วนครัวนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับพิเศษยังไงเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับและสำหรับห้องครัวนะครับผมของห้อง Vertical Suite นะครับนนท์รับรองว่าต้องถูกใจของคนที่ชอบทำอาหารอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในห้องนี้นะครับนอกจากลูกค้าจะได้ตัวบานเลื่อนกระจกกั้นกลิ่นแล้วนะครับลูกค้ายังจะได้เป็นชุดครัวนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นหินสังเคราะห์ครับผมจะช่วยกันเรื่องความชื้นแล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับรวมถึงด้านบนครับลูกค้าจะได้เป็นชั้นไม้ built-in แบบนี้เลยเอาไว้ใส่ของแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆได้นะครับผมส่วนในส่วนของห้องน้ำครับลูกค้าจะได้เป็นกระเบื้องแล้วก็ตัวผนังเป็นลายนี้เลยนะครับโดยจะมาพร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำสูง 2 เมตรครับซึ่งตัวสุขภัณฑ์นะครับจะเป็นของยี่ห้อคอสโต้ครับเรียกได้ว่าทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับคุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับเพราะว่าห้องนี้นะครับ Vertical Suite Exclusive ราคาเริ่มต้นเพียง 2.25 ล้านบาทเท่านั้นครับ